กรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประธานกล่าวสำนึกในพระมหา
พร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยข้าราชการ กลุ่มองค์กรและสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงต่อยอดที่มีทรงต่อ ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานราชปณิธาน ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา วิชาลัยการที่ทรงพระเจริญพระชนมบัณอายุ ครบ3 รอบการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนในชุมชนบ้านดอนกอย ชุมชนใกล้เคียง และสร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างอเนกอนันต์ โดยสามารถสร้างรายได้เข้าร่วม จัดการแสดงผลิตภัณฑ์และมีคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารพัทลุง ทรงได้ทานแบบลายผ้าลายดอกรักราชกัญญา ยิง เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ3 รอบ 31 พรรษา
ลำดับที่ 3 อธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ลำดับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ลำดับที่ 6 เกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ลำดับที่ 8 อุตสาห จำกัด ลำดับที่ 15 คณะกรรมการพัฒนาสตรี ลำดับที่ 16 คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอกะ เนียม และลำดับที่ 41